สวัสดีครับ วันนี้น้องนนท์จะพามาดูแมงสิวห้าตาตัวใหญ่ครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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  ไปใส่รองเท้าไป อันนี้ตัวที่ใส่ถ่านหิน อันนี้ก็เราจะไปหาพี่ยักษ์ใหญ่ เขากำลังก่อสร้างกันด้วยนะ นี่พี่ยักษ์ใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านหน้าเลยก็เห็นวิวเชียงรายด้วย โอ้ <laughs>
หาตั้งนาน
จะนนดูวิววัด
โอเคดูไปเลยดูไปเลยร้อนนะ
เฮ้ย เห็นวัดห้วยปลากั้งด้วยนู่น
โอ
ไหนอะ
้
เห็นวัดห้วยปลากั้งด้วย
ที่มีผ้าขาวๆเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไป
แต่เขาบอกว่าสูงเท่าตึก
แค่นี้ได้แล้วเนาะแค่นี้พอใจ
อ่ะ bye
ยี่สิบ
แล้วใช่ไหมพอใจยัง
bye
พอใจนะคะ
โอเคไป
bye bye
เขาบอกว่าสูงเท่าตึกยี่สิบชั้นนะ
โอเค bye
เอาไปไปร้อนแดดไป ไปดูให้ปากกัน